You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชากันใน อี พี ที่ สามสิบ กันแล้วเย้โอเคนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ยืมรหัสเพื่อนมาเปิดกาชานะเพราะว่าเขามีเพชรอยู่ หนึ่งร้อย Ruby นะฮะก็ ไอ ดี ข้างบนนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของเพื่อนนะฮะก็อย่าลืมนะฮะ add add กันไปหน่อยแล้วกันนะฮะส่วน Facebook และ FanPage ของผมนะฮะก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะก็ดูดูกันนิดนึงเนาะเพราะว่า ไอ ดี ไลน์ของผมเนี่ยผมเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะฮะไม่ได้เอาไว้แชทคุยกับใครนะครับโอเคเราไปลุ้นกันชะ เราไปลุ้นกาชากันเลยดีกว่าฮะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะโอเคมาเปิดให้เพื่อนนะฮะก็ไม่ต้องไปลุ้นหาเหวอะไรนะฮะให้มันได้สามดาวแล้วก็ตัวฟรีๆไปนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ ไอ ดี เรานะฮะก็โอเคหนึ่งร้อย Ruby ฮะเปิดไป โอเคจะลองกดข้ามตอนที่มันไม่เห็นหน้าแล้วกันโอเคนะซึบเอากดติโอเคมา มาจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า สามดาวสามดาวสามดาว สามดาว <laughs> สะใจชิบหาย ได้สามดาวอ่ะสามสามสามดาว <laughs> โคตรสมพรปาก ไอ้ดิวไอ้ดิวนี่มึงได้สามดาว อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งสามดาวโอ้โหแม่งเสือกได้สี่ แต่ก็ยังดีไม่ได้ห้าดาวอ่ะโอ้โหสะใจมากฮะ part นี้ เปิดให้เพื่อนไม่ต้องไปเอาห้าดาวนะฮะเอาพวกสามดาวสี่ดาวไปนะฮะโอเคอีกตาหนึ่งฮึบ ปับเข้าไป โอ้ยไทเกอร์ โอ้ยตายแล้วกูไม่น่าไปกดข้ามไปมันเลยโดนมันด่าแน่ ไปต่อไปครับสามดาวสี่ ตัวฟรี โอ้ยพานี้กูสะใจชิบหายต่อไปครับ ปับเข้าให้ ไอ้ดิวไม่ได้ตัวดีเลยว้าย